พอมีงานเรียกนะ โอเคป่ะ
อะไร
มีงานเรียกนะ
เรียกหรอก
เออแล้วแต่จะนอน ฮะ
ตัวใครตัวมันพ่อแม่สอนไม่ให้ยุ่งกับเรื่องชาวบ้านเขา
เออให้มันทิ้งเถอะนะ ไม่ยุ่งจริงเปล่า
แล้วตื่นขึ้นมาเพื่ออะไรฮะ
ฮะ
แล้วตื่นมาเพื่ออะไร
อืม
รู้ว่าไม่มีงานเสียงก็เก๊กก็เก๊กนั่นแหละ
เอา ถึงเวลามันก็ต้องลุกปะ เวลาบ่ายโมง
ไปนอนไป
ก็นอนอยู่เนี่ย
เมื่อวานเงินออกแล้วก็กลับไปดิ
ฮะ
เมื่อวานเงินออกแล้วเนี่ยก็กลับไปดิ
วันไหนวันนี้นะ วันนี้เขาไม่ได้บอก ไม่เหมือนเมื่อวานเมื่อวานบอกว่า วันนี้ไม่ได้บอก
อะไรบอกไลน์นะ
ฮะ
ไลน์มาเหรอ
ไม่ได้ไลน์เขาบอกเลย ถามงานมีงานอีกไหมเขาบอกไม่มีกลับได้เลยเขาว่างั้น
เอ้าเมื่อกี้ผมก็ถามว่าเขาไลน์มาบอกใช่ไหม
เมื่อเมื่อกี้เหรอไม่มี
ไม่ใช่เมื่อวานอะ
เมื่อวานไม่ได้ไลน์เดินไปถามเขา
เดินเข้าไปหาเหรอ
ไปถามเขา
เขาเลยบอกกลับเลย
อ่างานไม่มีกลับเลยก็ได้ นอนพักผ่อนเขาว่างั้น เมื่อวานตังออกนะก็เลย
พี่บอกว่าเขาถึงกลับไม่ได้
<laughs> ถ้าบอกวันนี้นะล้างเครื่องกลับเลย
ก็เล่นดิ
ฮะ
ก็เล่นจะได้เสร็จ
เขาเรียกอะไร
จะได้กลับไปช่วย
โอ้ยแย่งงานกันทำได้ยังไงเนาะ คนเขาเล่มก็มีอยู่แล้ว มีแต่เซียนมันเรียนมา
ปิดน้ำก่อนนะ เดี๋ยวเราไปที่เราเข้าบ้าน
ติดอะไร
คิดว่าใครเอาใครมาแอบถ่ายรูป นะ
ซื้อมาแข่งค่ะดู
พี่คิดว่าใครแอบถ่ายรูป
ต้องถามติดอะไร
งง
งานมีแค่นั้นแล้ววาวทำให้ถึงปีใหม่เลย
เออ จะจะพยายาม
เออ นั่นแหละ
โอ้ย
พยายามทำให้มันยุ่งยุ่งเข้าไว้เดี๋ยวมันก็ เหมือนมีงานทุกวันทั้งวันแหละ ทำยังไงก็ได้ให้มันยุ่งยุ่งวุ่นวุ่น
เป็นลางนะ
ฮะ
พูดเหมือนเป็นลางเลยนะ
ลางยังไง ให้มันวุ่นวุ่นเนาะ ทำยังไงก็ได้ให้มันวุ่น แล้วมันก็เหมือนมีงานทั้งวันน่ะแต่ก็ไม่ได้งาน อะไรประมาณนั้นน่ะ แต่มันก็วุ่นน่ะ
ไปไปหาตกหมึกไป
ฮะ
ไปหาตกหมึกไป
ตกมือ โอ้ยวาว มันไปได้กี่ร้อยเออไปได้กี่ตัว คุ้มค่าน้ำมันป่าวะ
โอ้ก็เหมือนไปชมวิว
เออทำไมเองไม่บอกว่าเออไปชมวิวดีกว่าอย่างเงี้ยเองบอกทำไมว่าไปตกหมึกวะ
แล้วมันต้องเสียตังค์ไหมในตัว
ก็ใช่ไงก็เสียก็บอกว่าโอ้ ไปนั่งเล่นทะเลดีกว่าต้องบอกอย่างนี้ดิ
เขาว่าไม่คิดแข่ง
ฮะ
คิดว่าอะไรไม่ได้
แต่เริ่มบอกไปตกหมึกไปไม่เห็นได้กลับมาเลย
ได้ได้
ฮะ
ได้
ไปตกที่ไหน
ไปที่อื่นไม่ใช่ที่นี่
มีด้วยเหรอ เองไปตกไม่ได้ทำไมเองไม่เข้าสะพานปลาแล้วก็ซื้อหมึกมาวะ
เออโกหกใครไม่เป็น
เอาถามจริงเองตกได้กี่ตัวได้สักตัวไหม
ใช่ก็บอกไม่ได้ไม่ได้เอ๊ะ
ตัวเดียวไม่ได้เลย
เออ
โอ้
ถ้าบอกไม่ขึ้นได้อย่างนี้แหละ
ไม่จริงหรอกวาว มัน มันไม่มีหมึกอ่ะ
นี่พี่เหนื่อยว่ะ
เอาถ้ามีมันก็ได้มาแล้วดิวาว
เออเออช่างมันเถอะ
แล้วคนอื่นเขาตกได้ไหมเอาถามจริง
เออไม่ได้พูดแล้วกัน
ไปไปกี่โต๊ะ ฮะ ฮาวาว
อะไร
ไปกี่โต๊ะ
ไปไหนโต๊ะ
ถึงสิบไหม
โหเกิน
สิบห้า
เกินมาร้อยคนอ่ะ
ร้อยคน ร้อยคนแต่เขาไปเป็นสามกลุ่มละสามคนสองคนนี้ไหม สักสี่สิบโต๊ะได้ไหม
ประมาณนั้น
สี่สี่สิบโต๊ะนี่
โอ้ยพี่มานั่งนับหรอก
ได้ได้ถึง ห้าสิบตัวไหมเอาสี่สิบโต๊ะฮะ ถึง
เออ แบบแบบไม่ใช่โต๊ะเดียวนะ
เออรวมทั้งหมดเลย รวมทั้งหมดเลย
เออ
สี่สิบตัว เขาย่างกินตรงนั้นเลยปะ
เขาก็กินสดๆนั่นแหละ
ย่างไม่ย่างเลยไม่มีอะไรจิ้มกินสดเลยด้วย
ก็กินน้ำจิ้มไง
เอามาหั่นกินเลย
เออ
โอ้แน่นอนแต่ว่า
ป่าเขากินอย่างนั้นอ่ะซาซามิ
ไม่ต้มไม่ทอดไม่ย่างไม่ปิ้งเลย
ไม่
แล้วเขาไม่มีไฟให้เหรอ
ไม่ทำไมเขากินอย่างนี้กัน
ไฟย่างไฟอะไรเงี้ย
นี่เขาให้ทำให้หมดแล้ว
เอามีแต่แต่ไม่ทำเองกินอยากกินสด
เขาไม่เขาไม่เน้นกินสดหรอกเอ้ยเขาไม่เน้นกินนี่หรอก กินย่างหรอกถ้าได้สดๆอ่ะ
กินสดเลย แล้วแล้วมันไม่มีน้ำน้ำหมึกมาดำๆเหรอ
โอ้ยเขาก็ล้างก่อนดิ
เอาก็มันยังไม่ตายเนาะ
เออเออพอขี้เกียจพูดแล้วเหนื่อยปาก
เนี่ยพอถามอะไรก็อย่างนี้แหละ
ถามแล้วไม่ไปถามเพื่ออะไร ถามอะไร
โธ่ ก็เองอยากไปกับครอบครัวมีความสุขกันสองคน นั้นลูกก็ยังไม่เอาไปเลย
เกี่ยวอ่ะมันไม่ใช่แบบเป็นรุ่นโถ
นั้นลูกสองคนยังไม่เอาไปเลยเนาะ
นั่นมันเลยแบบว่ายังไงอ่ะชิว
ก็ใช่ไงก็เองจะพาพี่ไปทำไม
ๆเออเออช่างเถอะ
ลูกสองคนเนี่ยยังไม่พาไปเลยเนาะ
พูดรำคาญพี่ว่ะพูดเยอะว่ะ เนี่ยฉันต้องซื้อกล้วยแขกมาแล้วนะ
ฮะ
ใช่ไหมพูดเยอะ
ทำไมอ่ะ มันไม่ได้เกี่ยวกับกล้วยแขกพูดเยอะหรอกเนาะโอ้ โอ้พระเจ้า
ไหนอ่ะวิดีโออีกแล้วพูดเยอะไง
เฮ้ยก็พูดไปเลยว้าว
ถ้าไม่อ่านจะไม่พูดเยอะอย่างนี้หรอก
ถามเฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรเลย
อุ้ยอย่าพูด
เอา จริงเหรอ
สเต็ปพี่อย่างนี้อยู่แล้ว
สเต็ปพี่แบบไหน
เออ ไม่พูดดีกว่าเจ็บคอ
กินสเต็ปซิลไหม
ไม่อ่ะ
กินมะนาวไหมน้ำน้ำน้ำมะนาวกับเกลือไหม
โน
กินอีโน อันนั้นมันคลายโกรธ เจ็บคอมันก็ต้องกินน้ำมะนาวดิ
พอมันแห้งอ่ะ
ร้องไห้อะดิ
เออ
มันเกี่ยวไหมวะร้องไห้จนคอแห้ง
ไม่รู้ไม่เคย พี่เคยไม่เหรอ
ไม่เคย
เชื่อหรอก
พี่อะนะหลับคาขวดเหล้า ร้องไห้เสียน้ำตาทำไม กินเหล้าแล้วก็นอนนอนแล้วก็ตื่นแล้วก็กิน นี่วันอาทิตย์นี่ไปตกปลาเปล่า
ไป
ฮะ
ไปหรอก
ไม่ไป ตกปลาทะเลอ่ะ
ไปหรอก
ตกแบบเลื่อนลอยอย่างนี้แหละไปไปอยู่ตรงโขดหินสักที่หนึ่งอ่ะ แล้วก็ เคลื่องเบ็ดไป แล้วก็โรไปอย่างเงี้ย ทั้งวันเราจะได้สักตัวป่าวะ มันจะเหมือนแบบปลาน้ำจืดป่ะ แต่มัน สมมติเราวางเบ็ดไว้อย่างเงี้ยมันจะมีปลามากินไหม ว่าเรื่องงานกี่ตัววะ
ไป
เรื่องงานกี่ตัว
เยอะอยู่
แล้วก็หมดแล้วอะ
น่าจะถึงวันเสาร์แหละ
โอ้ยให้ทำถึงสิ้นปี
ต้องให้พี่
บอกอยู่เมื่อกี้ว่าทำให้มันยุ่งยุ่ง งานมีแค่นั้นแหละเนาะ พระป่าก็ไม่มีแล้ว
ปฏิทินก็มา
กฐินก็ไม่มีแล้ว
แล้วก็มีปฏิทิน
ปฏิทิน เขายังดูด้วยเหรอวะ เขาดูทางโทรศัพท์ไม่ได้อะเดี๋ยวนี้ ถ้ามันมีถ้าถ้ามีเขามันเข้าแล้วนะ อันนี้มันเงียบเหงาเศร้าสร้อยเงาหงอยเหลือเกิน ไม่ว่าอะไรก็ เขาก็จะได้เริ่มแจกช่วงสิ้นเดือนไง เขาก็จะเข้าช่วงนี้แหละพวกปฏิทินน่ะ ได้แจกเริ่มแจกสิ้นเดือน ปีใหม่ก็ได้ดูพอดีเลย อันนี้มันเงียบเหงาวังเวง
จ้า บอกแล้วพี่แม็ก
ฮะ อะไรวะ เขาพิมพ์เสร็จแล้วเขาเอามาเข้าเล่มเฉยๆ เขาไม่ได้เอามาพิมพ์
ทำให้เขา จะรีบจะรีบทำให้เขาทำไม
ไหนล่ะเอามาดิ เอา ถืออะไรมาวาวเมื่อกี้ วาว ใบสั่งหรืออะไรเมื่อกี้ เนี่ย นะก็หายเงียบ ว้าว เดินมาดูแล้วก็หายเงียบเลย
รีบทำให้เขา ฮะ พูดสิเห็นแล้วแหละอยู่ข้างหน้า หืม ไม่รู้หรอก ทำให้เขา งานตัวเองยังเยอะอยู่เลยของตัวเองไม่ได้เข้าเล่มเลย งานตัวเอง
ที่เขาเคยมาประจำใช่ไหม
ใช่พี่นะปฏิทินไปตีเรา งานของเรายังไม่ได้นี่เลย
ยังไม่ได้เข้าเลย
เออ เออได้ ที่เขา
อืม พอเย็นนี้เข้าวัดเปล่า ฮะ
เอา พี่ไปทำขนม
ทำขนมอะไร
ขนมเปี๊ยะ
นมเปี๊ยะ
เดี๋ยวพี่เอเรียกสกูไดเวอร์
นมเปี๊ยะแบบไหนวะ
ลาวา
ลาวา นมเปี๊ยะลาวา
ขายขายลูกสามสิบอ่ะ
ขายลูกละสามสิบ
ใช่
ลูก
ถูกแล้ว
ลูกใหญ่แค่ไหน ลูกละสิบห้าไป
มาเท่านี้
เท่าไหนอะ สามสิบโอ้ว้าวเองจะขายสร้างตึกเหรอ
เออ พี่พี่ก็ไปซื้อดิพี่ไปพี่ไปซื้อที่อื่น ที่ไหนเขาก็ขายเท่านี้แหละ
นมเปี๊ยะอยู่อยู่โลตัสไม่ใหญ่กว่านั้นตั้งนี่กี่บาทวะ
ไปซื้อโลตัสกินหมด
ทำนมเปี๊ยะอย่างเดียวเหรอ
อะไร
ทำนมเปี๊ยะอย่างเดียวเหรอ ไม่ทำอย่างอื่นนะ เขาสั่งหรือหรือยังไง
ลองลอง
ลอง อ๋อ ไม่เอาแบบสีสีอีกแล้วนะ
พอเหอะอันนั้นแหละ
ตาลายว่ะ
ใช้เวลาที่ถีบไม่เลย ถึงว่าทำไมมันแพงเขาขายเข้าใจแล้ว
อันนั้นเขาขายกันเท่าไหร่
ไม่รู้ว่ากล่องเท่าไหร่ ไม่สี่ลูกร้อยเหรอ
บัว มันเป็นเพราะทำสีเยอะด้วยมันถ้า มันเพื่ออะไรวะ
พี่ไม่รู้จักต้นทุนหรอกเขามาเท่าไหร่ มันไม่เกี่ยวกับสี
ข้างในข้างในมันคือไส้อะไรอ่ะ
หัว
ถั่ว มันเสียเวลาเพราะสีด้วยไง มันต้องเอาสีมา พันอีก ทำแค่ธรรมดาไม่ได้เหรอ พี่ว่าเองไม่ต้องคิดเยอะแล้วว่าทำซาลาเปามากินดีกว่า เอาไส้หมูให้ได้อะไส้หมูยังไม่ได้เลย
สั่งมาดิเอากี่ลูก
ถ้าสองลูกไม่ทำหรอกเสียเวลา
เอาก็รอคนอื่นเขาสั่งด้วยดี เผื่อมีใครเขาสั่งไปทำโรงทาน พี่จะได้ไม่ต้องสั่งบอกว่า บอกว่าแม่ค้า ให้ไปแล้วบอกไม่แจกแล้ว ทำโรงทานนะ คือว่า ความคิดดีว่าล่ะ เงียบอีกแล้ว ปีใหม่จะไปเที่ยวไหนวะ
ไปหรอก
ไม่ไป
จริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่าหรอใกล้วันเลยจะไปอีก
เออดูก็ถูก
เหมือนตกหมึกอ่ะตอนนั้นก็ว่าไม่ไปหรอกไม่นี่หรอก
ไม่เกี่ยว
พอถึงเวลาโอ้โหไปจนได้
ไม่บอกเลยว่าไม่ไป คนเรามันไม่มีที่กำหนดหรอกไปไม่ไป เราอย่าไปหวังว่า เป็นอย่างงู้นอย่างนี้มันไม่ใช่ไปก็ไปเลยไม่ต้องพูด
เออเนาะ ไม่ต้องอารัมภบท อยากทำก็ทำเลยอยากไปก็ไปเลย
หวังไม่ได้อะไรหรอก
เออมัวแต่หวังก็เจ็บใจอีก ไอ้คนนั้นก็ไม่ไปไอ้คนนี้ก็ไม่ไป แต่ถึงเวลาจริง แต่พอตอนนัดแล้วไปกันทุกคน
เออ
พอถึงเวลาเขาไม่ไปแล้ว ตัดสินใจเอาวินาทีสุดท้ายนั่นแหละ ไปก็ไปไม่มีใครไปก็ไปคนเดียว สบายใจ ให้เหนือเขาให้เที่ยวแล้วแล้ววาว
เราต้องเขียนปกไหม
เนี่ยบอก
เราต้องเขียนปกไหม
อะไรนะจ๊ะ
ปกปกสีขาวปกน้ำตาลต้องเขียนใช่ไหม
เออเขียนไปแล้วจะได้รู้เนาะ
วาวทางเหนือก็ให้เที่ยวแล้วเหรอ
ไม่รู้
เองเป็นสายท่องเที่ยวต้องถาม
ไม่ต้องมาถามว่าไม่รู้ขนาดนั้นหรอก
ก็ต้องถามข้อมูลจากคนสายเที่ยวแหละเนาะ
บางครั้งเราก็ไม่รู้ทุกเรื่องหรอก
อ้าวเผื่อเองดูเฟซดูอะไรเยอะแยะเนาะพี่ไม่ค่อยดู
ถามตัวเองมาบ้าง
มัน
ถามแต่คนอื่นเขาน่ะ
มันหนักเครื่องไม่ได้โหลด ดูก็ไม่มีอะไรดูแต่เดิมๆ เดี๋ยวนี้เลิกโพสต์ทะเบียนรถยัง ฮะ
เลิกเล่นแล้ว
อะไรนะ
บ่อยจะตายห่า
อะไรนะ
ต้องโพสให้คนอื่นเขารู้หรอก รู้หรอก แต่เงียบดีกว่า
โพสต์ขนมว่าเดี๋ยวนี้ ฮะคุณรัชนี
พูดแบบซื่อๆได้ปะเอาจริง
เอา
ยัง เรายืมปากกาหน่อยดิของน้าไม่รู้หายไปไหน
เลยที่อยู่ตรงเนี้ย
สีแดงอ่ะเอาสีแดง
ไม่รู้ว่าไหนติดนะ
นี้ไม่ติด เฮ้ย จริงดิ
เอาตูดเอาแหลมอ่ะด้านเล็ก
จริงดิ ไม่ติดไหนดู
ด้านเล็กด้านเล็กนะ
ของเราเขียนชัดแจ๋วเลย
นั่นแหละ ด้านเล็กอ่ะ
ไม่อันนั้นน่ะอันนั้นน่ะชัดๆน่ะ
นี่เหรอตอนแรกเป็นอันแรกไง
เออ อยู่ไหนอ่ะมันหมด
ก็นั่นแหละ
ไม่มี
ไม่หมดก็ไม่มีแล้ว
ไม่มันมันคงหมดแล้วใช่ไหม
ก็อันก็อันตกไงอืม
มันคงหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย เห็นไหม มีอันนึงเนี่ยอยู่ มันก็กลัวน่าจะทำหาย
แค่นั้นแหละ
เอ้ยนี่ไม่มีเลย เบิกใหม่มันแห้งไว้ไม่ใช่อะไรหรอก
ใช่ ไม่ดีเลย
มันร้อนมันร้อน
อืม
ไม่อยู่ในที่เย็น
ตาบอกว่าพอจะได้ไม่เอาใส่ตู้เย็น ไม่เบิกตู้เย็นตู้เย็นเครื่อง
เครื่องมินิ
อืม
เครื่องมินิ
อืมถึงว่าใส่ตู้เย็น
วันนี้ลูกลูกสาวส่งการบ้านมาการบ้านมาให้ทำยัง ว้าว ว้าว เนี่ยพอนั่งว่างๆก็ไม่หาอะไรมาให้คิดแต่เมื่อวานนะกำลังยุ่งเลย หาอะไรมาให้คิดก็ไม่รู้
แน่ใจเหรอว่าให้คิดอ่ะแน่ใจเหรอ
<laughs> เออ
โอ้โหพูดแบบหน้าด้านๆเนาะ
ด้านด้านที่ไหนเองบอกว่าคิดให้หน่อย
โอ้โห มันมันหมดเวลาที่ได้คิดแล้ว
เมื่อวานไง
ทีหน้าไม่ต้องให้คิดไม่คิดหรอกทำอะไรกับใหม่ลูก
เมื่อวานมันไม่ว่าง
อย่าพูดเลย
น่ะ พูดจริง แล้ววันนี้ไม่มีเหรอ
มีเสร็จไปแล้ว
ทำเสร็จแล้วเหรอ ไวแต่ว่า มีการบ้านภาษาอังกฤษปะ ภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยเห็นแต่ภาษา เห็นแต่คณิตศาสตร์ เด็กสมัยนี้เขาเรียนพุทธศาสนาเปล่าวะ ฮะ เออ พอจะตอบก็ตอบพอไม่ตอบก็ เหมือนไม่มีตัวตนในโลกนี้